เสียใจด้วยนะเจอโรม คุณพูดเรื่องอะไรอะ เขาพูดถูก ฉันเป็นพ่อของเธอ ไม่ใช่นะทำไมคุณพูดอย่างนั้นน่ะ เธอต้องสงสัยความจริงบ้าง คุณไม่ใช่พ่อผม แม่ผมไม่เคย แม่เธอเป็นผู้หญิงที่ใจร้าย เธอใจร้ายกับฉันเสมอ แต่เธอก็รักฉันในแบบของเธอ แล้วแม่ของเธอก็รักเธอมากๆ จึงได้อ้างพ่อที่ดีกว่าให้เธอไงล่ะ แม่ของฉัน เป็นนางโสเภณีเลือดเย็นที่ไม่เคยรักใคร เธอไม่มีวันแตะต้องไอ้แก่หน้าสมเพชอย่างนายแน่ๆหลายปีมานี้ เธอคิดว่าที่ฉันใจดีกับเธอเพราะว่าฉันเป็นคนดีเหรอถ้าฉันไม่ใช่พ่อของเธอ ฉันจะช่วยเธอหลังจากสิ่งที่เธอทำลงไปแล้วงั้นเหรอ พ่อของฉัน จะบ้าตาย มันตลกมากเลย ดูเหมือนว่านางแก่น่าจะทำให้ฉันเซอร์ไพรส์จนได้ ทำไมถึงฆ่าแม่ตัวเอง โอ้ รู้ไหมแม่เป็นยังไง วันๆก็เอาแต่กดดัน ฉันไม่ว่าหรอกทำไมฉันจะร่าน เป็นนางร่านที่ขี้เมา แต่ก็ไม่ควรเป็น นางขี้เมาน่ารำคาญ รู้ไหม อย่ามาตะโกนใส่ฉันเมื่อทำในสิ่งที่ถูกถ้าเสียงปืนดังปังปัง แบบเดียวกับตัวตลกไอ้พวกข้าว รู้ไหม